สวัสดีครับท่านพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ผมคุณลุงผู้ใหญ่ประกอบลูกชีนะครับ ตอนนี้ กำลังดำเนินการจี้กระชายให้เกษตรกรทราบทุกท่านนะครับ ตอนนี้กระชายสองเด้งของผมได้ดำเนินการจี้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู พันธุ์กระชายนะครับ พันธุ์กระชายพันธุ์พวงทองของผมมันเป็นยังไง ตามมาดูเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างกำลัง ที่อยู่ อันนี้ครับ อันนี้คือ พันธุ์พวงทองใหญ่นะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรได้ซื้อไปจากผมและได้นำไปปลูก คืออันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ยังไม่ได้ล้าง ครับ ไม่ผิดหวังแล้วครับ พันธุ์ทุกพันธุ์ที่ซื้อจากผมไปแล้วดีมากนะครับ อ่าวันนี้ก็มีคนงานได้ช่วยกันทำการตัดแต่งให้ สวยและให้ดีทุกท่านนะครับ วันนี้คนงานมาไม่ครบครับ ยังขาดอีกหนึ่งคน มีสิบกว่าคนนะครับ ที่ดำเนินการ ที่กระชายอยู่ครับ นี่ครับลักษณะของพันธุ์ กระชายพวงทอง
เอาตอนนี้เอา
พวงทองใหญ่ครับ อันนี้ดูครับวิธีการจี้ดูอันนี้ครับ ผู้คนงานกำลังจี้อยู่ครับ เดี๋ยวให้ล้างเสร็จก่อน พี่น้องเกษตรกรจะดูว่าโอ้โห ตอนนี้อยู่ประมาณสองโลกว่า ถึงสามโล นี่ครับ กอใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะว่าผม จับรวมกัน <laughs> อันนี้ใหญ่มากและดีมากเลยครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ซื้อไปไม่ต้องผิดหวัง สำหรับอ่าคนไทยทำเดินตามมาครับ อันนี้ครับคนงานกำลังตัดแต่งนะครับ แต่งว่า ต้องทำยังไง ถึงจะขายได้ เสร็จแล้วเรา จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตัดแต่งเสร็จแล้ว นี่แยกอ่อนแยกแก่ ตัดแต่งเสร็จแล้วนี่เราทำเป็นกระชาย รากอ่อนรากแก่นะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ยังไม่ได้ นั่นครับ
ท่านเกษตรกรนะครับ ตัดแต่งเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ กระชายที่สวยและกอใหญ่ดี เหลืองยาว จะต้องเป็นอย่างนี้ สวยมากๆสำหรับกอใหญ่กระชายสองเด้งต้องเป็นอย่างนี้ ตัดแต่งให้ดี แล้วเดี๋ยวจะตัดโคนเขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกกระชายกระเทย นี่นะครับมาถึงตรงนี้ก็คือ เป็นกระชายที่ตัดแต่งเสร็จแล้ว พร้อมที่จะรอให้พ่อค้ามารับซื้อถึงในไร่ของเรานะครับ ไร่ของผมมีพ่อค้าเข้ามาประจำหนึ่งหนึ่งเจ้านะครับ คือพ่อค้าเจมส์นะครับ ตอนนี้รถพ่อค้ามาพอดีเลยครับ
ตอนนี้พ่อค้าเจมส์นะครับพ่อค้าขาประจำกันที่มาเอารับกระชายของคุณลุงผู้ใหญ่นะครับ เข่งนี้ก็ได้เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ นี่ได้ขึ้นมันรถไปบางส่วนบางเจ้าแล้ว ล้างเสร็จกระชายจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ารากผอมเกินไปหรือเหี่ยวเกินไปพ่อค้าจะไม่ค่อยชอบลักษณะอย่างนี้ครับถ้าเหี่ยวเกินไปพ่อค้าจะไม่ชอบ ชอบเต่งๆหัวใสๆ ขาวเหลืองยาวดี พ่อค้าจะชอบนะครับ นี่ครับลักษณะกระชายนะครับ ต้อง ไม่ให้เหี่ยวนะครับ
ประทาน
กระชายกอรากแก่ก็จะเป็นอย่างนี้
ส้มให้นะ ใครมีเส้นส้มไหมวะ
เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้เกษตรกรทราบนะครับเกษตรกรที่ปลูกกระชายนะครับ กระชายต้องให้ได้อย่างนี้นะครับ ถึงเรียกว่ากระชายสวย เต่งไม่ไม่ผอมจนเกินไปครับ ครับโอเคครับมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ ท่านเกษตรกรที่ซื้อพันธุ์ไปปลูกให้ทราบอีกครั้งสวัสดีครับ